บทที่ สี่ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Pending Orders วิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการวางคำสั่งแบบ Pending Orders Pending Order คือคำสั่งซื้อหรือขายคู่สกุลเงินตามราคาที่ระบุไว้ล่วงหน้า โดย Pending Orders จะได้รับการดำเนินการเมื่อราคาของสัญลักษณ์นั้นๆ ไปถึงราคาที่กำหนดไว้ ถ้าราคาไปไม่ถึงก็จะไม่มีการดำเนินการใดๆ นอกจากนี้ท่านยังสามารถกำหนดวันหมดอายุสำหรับ Pending Orders ได้อีกด้วย ถ้าหากราคาไปไม่ถึงระดับที่กำหนดไว้ ภายในระยะเวลาที่กำหนด เอ็ม ที โฟร์ จะทำการลบออเดอร์นั้นโดยอัตโนมัติ อย่างแรกเราลองมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ Pending Orders เมื่อทำการวางคำสั่ง Pending Order จะมีราคาปัจจุบันแสดงอยู่เสมอ จากตัวอย่างเราจะเรียกว่าราคาปัจจุบัน ราคาทุกระดับจะมีโขดราคาแสดงอยู่สองอย่าง คำสั่งซื้อหรือ Buy Orders ทั้งหมดจะถูกเปิดขึ้นที่ราคา Ask และปิดที่ราคา Bid ส่วนคำสั่งขายหรือ Sell Orders จะถูกเปิดที่ราคา Bid และปิดที่ราคา Ask ถ้าหากท่านต้องการเปิดออเดอร์ที่ราคาปัจจุบันในตอนนี้ ท่านจะต้องเลือกระหว่างสองตัวเลือกคือ ซื้อหรือขาย ดังที่เราได้กล่าวไว้ คำสั่งแบบ Pending Order จะถูกตั้งขึ้นที่ราคาอนาคต ไม่ใช่ราคาปัจจุบัน ดังนั้นเราจึงมีสองทางเลือกคือ ราคาในอนาคตจะสูงกว่าหรือต่ำกว่าราคาปัจจุบัน สำหรับราคาอนาคตที่อาจสูงกว่าหรือต่ำกว่า ท่านสามารถวางคำสั่งได้สองแบบ คือ ซื้อหรือขาย และทั้งสองแบบจะต้องถูกตั้งตามราคา Ask และ Bid ซึ่งจะมีตัวเลือกสำหรับทำการวางคำสั่ง Pending Orders อยู่ สี่ แบบ ถ้าหากท่านคาดการณ์ว่าราคาในอนาคตจะสูงกว่าราคาปัจจุบัน ท่านควรวางคำสั่งซื้อ หรือเมื่อราคาได้ไปถึงจุดที่ต้องการแล้ว และกำลังเริ่มตกลง ท่านควรวางคำสั่งขาย ถ้าหากท่านคาดการณ์แล้วว่าในอนาคตราคาจะต่ำกว่าราคาปัจจุบัน ท่านควรประเมินว่าราคาจะลดต่ำลงเรื่อยๆหรือไม่ แล้ววางคำสั่งขาย หรือเมื่อราคาได้ไปถึงจุดที่ตั้งไว้ และเริ่มต้นที่จะเพิ่มขึ้น ท่านควรวางคำสั่งซื้อ Pending Order ทั้ง สี่ ประเภทนี้เรียกว่า Buy Stop Sell Limit Buy Limit และ Sell Stop คราวนี้เราลองมาดูใกล้ๆ เกี่ยวกับ Pending Order ทั้งหมด Pending Orders ทั้งหมดจะต้องถูกวางไว้ในระยะห่างระดับหนึ่ง เริ่มต้นตั้งแต่ราคาปัจจุบัน ซึ่งระยะห่างนี้เรียกว่า Stop Limit Level โดยตราสารแต่ละประเภทจะมีค่าที่แตกต่างกัน ท่านสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ XM ของเรา ตัวอย่างเช่น หากท่านต้องการดูค่า spread ของ Forex ให้คลิกที่ Forex ซึ่งอยู่ในส่วนใต้ของตราสารการเงิน ซึ่งจะแสดงค่า spread ในปัจจุบันของตราสารที่ท่านเลือก ท่านจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับค่าเหล่านี้ได้จากวิดีโอ การฝึกวางคำสั่ง Pending Orders เรามาเริ่มต้นด้วยกราฟแสดงภาพ ประเภทของคำสั่ง Order Buy Stop คำสั่ง Order Buy จะถูกเปิดขึ้นที่ราคา Ask และปิดที่ราคา Bid คำสั่ง Order Buy Stop จะต้องมีการเปิดขึ้นที่ราคา Ask ที่สูงกว่าปัจจุบัน การที่จะสามารถทำกำไรจากออเดอร์ประเภทนี้ได้นั้น ราคา bid ที่ใช้ปิดจะต้องสูงกว่าราคา Ask ที่ใช้ในการเปิด ต่อไปคือ Order Sell Limit Order Sell จะถูกเปิดขึ้นที่ราคา bid และปิดลงที่ราคา Ask Order Sell Limit จะถูกเปิดขึ้นที่ราคา bid ที่สูงกว่าราคาปัจจุบัน การที่จะสามารถทำกำไรจากออเดอร์ประเภทนี้ได้ ราคา Ask ที่ใช้ในการปิดจะต้องต่ำกว่าราคา bid ที่ใช้ในการเปิด ประเภทต่อไปของ Pending Orders คือ Buy Limit Order Order Buy จะต้องถูกเปิดขึ้นที่ราคา Ask และปิดลงที่ราคา Bid ซึ่ง Order Buy Limit จะต้องถูกเปิดขึ้นที่ราคา Ask ที่ต่ำกว่าปัจจุบัน การที่จะสามารถทำกำไรจากออเดอร์ประเภทนี้ได้ ราคา bid ที่ใช้ในการปิดจะต้องสูงกว่าราคา Ask ที่ใช้ในการเปิด Pending Order ประเภทสุดท้ายคือ Sell Stop Order Sell ทั้งหมดจะต้องถูกเปิดขึ้นที่ราคา bid และปิดลงที่ราคา Ask ซึ่ง Order Sell Stop จะต้องถูกเปิดขึ้นที่ราคา bid ที่ต่ำกว่าปัจจุบัน การที่จะสามารถทำกำไรจากออเดอร์ประเภท Sell Stop ได้นั้น ราคา Ask ที่ใช้ในการปิดจะต้องต่ำกว่าราคา bid ที่ใช้ในการเปิด ในวิดีโอต่อไปเราจะอธิบายเกี่ยวกับวิธีการวางคำสั่ง Pending Orders ขอบคุณสำหรับการรับชม